สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพาท่านผู้ชมมาตำไอ้ส้มตำค่ะ ตำไทยใส่ปลาร้าค่ะท่านผู้ชม สูตรแม่เพียวนะคะนี่ แม่เพียวขาดไอ้ปลาร้าบ่ได้ค่ะ ต้องไอ้ใส่ปลาร้าค่ะ มาส้มนำกันนะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ท่านผู้ชม มีกุ้งค่ะ กุ้งฝอย แล้วก็พริก กระเทียม มะเขือ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็เส้นมะละกอที่แม่เพียวสับไปแล้ว แล้วก็มะเขือเทศ มะนาว ผงนัว น้ำตาลปี๊บนะคะนี่ แล้วก็ไอ้น้ำปลาร้าขวด แล้วก็น้ำปลาค่ะ เพราะแม่เพียวอะสิตำแต่ไทยอย่างเดียวบ่ได้ ต้องใส่ปลาร้าค่ะ ตำไทยใส่ปลาแดกค่ะท่านผู้ชม มาส้มนำกันนะคะ มาติดตามต่อเลยนะคะ นี่ตำไทยเสร็จแล้วนะคะ แม่เพียวตำเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้รวบรัดตัดตอน เพราะว่าไอ้บ่าย 2 แล้วแม่เพียวก็สิไปฮับน้องเพียวอยู่โรงเรียนค่ะ ตำไทยใส่ปลาร้านะคะ ในตำไทยใส่ปลาแดกนะคะท่านผู้ชม มาส้มนำกันนะคะ แซ่บๆ ค่ะ นี่นะคะ มีไข่ต้มด้วยค่ะ กะหล่ำแล้วก็ผักกาดส้มค่ะ ผักกาดดองอันนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ตำไทยแม่เพียวใส่พริกบ่หลายนะคะ 4 เม็ด เพราะแม่เพียวไม่ได้กินเผ็ดค่ะท่านผู้ชม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม แซ่บๆ ค่ะ มากินกับแม่เพียว ชาแนลนะคะ นี่นะคะ ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องแม่หาทำค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าซีมลงไปเถอะ
มาหนึ่งไหม
ยก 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 เอาคนซีมค่ะ เป็นไง ซีมดู
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
เป็นไงฝีมือเมียเจ้า
แซ่บหลาย
<laughs> แซ่บ ใส่คำใหญ่ๆ แน่
โอ้
จบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องแม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ